สวัสดีค่ะ พบกับพอดแคสต์สร้างสรรค์ธุรกิจกับเศรษฐกิจ BCG ค่ะ พอดแคสต์ที่คุณผู้ชมนะคะจะได้เคล็ดลับในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ภายใต้แนวคิด BCG Model และวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้พลังงานสะอาด พลังงานสีเขียว พลังงานแสงอาทิตย์กำลังเป็นที่ได้รับความสนใจจากทั้งภาครัฐและเอกชน เพราะว่ามันจะสามารถทำให้เกิดการพัฒนาประเทศไปสู่ความยั่งยืน ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเอง และวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับบริษัท Recharge Energy จำกัดนะคะ เขามีวิธีในการจัดการกับพลังงานแสงอาทิตย์อย่างไร ให้เพียงพอต่อความต้องการ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับท่านนี้เลยนะคะ คุณธนัยโพธิสัตว์หรือว่าคุณกาวจากบริษัท Recharge Energy จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกาววันนี้ต้องรบกวนเลยที่จะต้องมาให้คำแนะนำกับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของธุรกิจทางด้านนี้เลย คุณกาวคงจะต้องมาพูดคุยแล้วก็ทำให้ส้มเนี่ยทำความเข้าใจกับมันทีละ step ทีละ step แบบนี้นะคะ
ได้เลยครับยินดีมากครับ
อันดับแรกเลยเนี่ยอยากให้คุณกาวเล่าถึงบริษัท Recharge Energy ให้ฟังหน่อยว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
บริษัทที่ผมเนี่ยอยากตั้งใจจะทำขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของไฟฟ้าบนพื้นที่ห่างไกลครับ
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นพื้นที่บนเกาะที่ไม่มีสายส่งไฟฟ้าเข้าถึงหรือพื้นที่บนภูเขานะครับ
อืม ค่ะ
ที่ก็ยังขาดแคลนเรื่องของการเข้าถึงไฟฟ้าอยู่ ซึ่งทุกวันนี้เราก็รู้ว่าครับว่าตัวไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นเรื่องคือเรียกว่าสำคัญมากแล้วก็จะตอบโจทย์หรือแก้ไขปัญหาอื่นๆในด้านอื่นๆได้ด้วยไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานนะครับก็อันนี้คือเป็นโจทย์ของผมเป็น
ค่ะ อืม
pain point ที่ผมอยากที่จะแก้นะครับ
ก่อนหน้านี้คุณกาวทำอะไรมาก่อนและทำไมถึงหันมาให้ความสำคัญให้มาสนใจกับเรื่องของพลังงานคะ
ผมเรียนวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นต้นทุนของผมสนใจอยู่แล้วเรื่องของการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมแต่ว่าผมก็จะมาเข้ามาสู่วงการเรื่องของพลังงานทดแทนด้วยนะครับณวันนั้นคือผมก็ทำงานอยู่ในองค์กรระหว่างประเทศที่มาช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องของการนำความรู้จากต่างประเทศนะครับมา
ค่ะ อืม
พัฒนาในประเทศไทยนะครับซึ่ง
ค่ะ
topic ของวันนั้นหรือโจทย์ของวันนั้นของผมก็คือพลังงานทดแทนในชุมชนผมก็เลยได้มีโอกาสครับที่จะค้นคว้าแล้วก็ไปเจอ
อืม
Koh Jik ขึ้นมาครับแล้วก็ได้ทราบจากทางอย่างกระทรวงพลังงานของเมืองไทยเนี่ยบอกว่า
อืม
Koh Jik ก็เป็นต้นแบบอันนึงของ microgrid ก็คือระบบพลังงานไฟฟ้าที่อยู่เป็นขนาดเล็กนะครับอยู่บนเกาะนะครับ
ค่ะ
ก็เลยได้มีโอกาสลงไป Koh Jik ครับในปี 2016
ค่ะ
จริงๆครั้งแรกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเหมือนการ observe ครับไปลงไปดูชุมชนไป พูดคุยกับอย่างผู้ใหญ่บ้านหรือคนในชุมชนเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตเขาเบื้องต้นแบบผิวเผินสมมติเรามองจากข้างบนนะครับเหมือนเรามองลงไปเห็นผิวน้ำแต่จริงๆอ่ะในเรื่องของการทำโครงการนะครับคุณส้มเราจะต้องลงไปใต้น้ำเราต้องลงไปเห็นว่าสิ่งที่เขามันอยู่ข้างในครับทำไมเขาถึงทำมาได้12ปีนะครับ ผมก็เลยต้องลงไปอีกครับคือไม่ใช่ลงไปครั้งเดียวแล้วจบนะครับก็ต้องลงไปครั้งที่2ครั้งที่ 3ครั้งที่4แล้วก็ทุกๆครั้งเนี่ยเราก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งไอ้ข้อมูลพวกนี้แหละมันเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้ผมได้รู้ว่าโอเคสิ่งที่ทำให้
ค่ะ อืม
Koh Jik เนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยผมก็สรุปมาได้ว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ
เรื่องของฮาร์ดแวร์หรือตัวแผงโซล่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนกันครับ
อืม
ทุกที่หรือทุกๆเกาะจะได้รับของคล้ายๆกันอาจจะมีคุณภาพดีคุณภาพแย่แต่สุดท้ายเนี่ยฮาร์ดแวร์คือฮาร์ดแวร์ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วตัว key สำคัญคือการบริหารจัดการหรือการทำ management ของตัวชุมชนเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราได้เห็นว่าชุมชน Koh Jik เนี่ยวิธีการบริหารของเขาเนี่ยน่าสนใจทุกๆพื้นที่จะมี เรื่องของโครงสร้างอย่างเช่น ผู้ใหญ่บ้านมีคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแต่ของ Koh Jik เนี่ยเขาจะสร้างกรรมการไฟฟ้าขึ้นมาเขาจะสร้างกรรมการประปาขึ้นมาเขาจะสร้างกรรมการที่ดูเรื่องสถาบันการเงินของเขาขึ้นมาเราจะเห็นว่าพอมันมีเรื่องของความรับผิดชอบเกิดขึ้นนะครับบอกว่ากรรมการชุดนี้บุคคล10ท่านนี้เป็นคนที่ต้องดูแลเรื่องไฟฟ้าเนี่ยก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันเป็นของเรานะมันไม่ใช่ของที่คนเอามาวางไว้แล้วก็เราเป็นผู้ใช้ละพอหลังจากมีกรรมการแล้วเขาทำอะไรเขามีการเก็บเงินนะครับเก็บค่าไฟเหมือนที่เราจ่ายกันแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรท4บาท5บาทต่อหน่วยอย่างที่เราใช้กันนะครับของเขาจะเก็บกันวันแรกประมาณ17บาทนะครับพูดง่ายว่าแพงกว่าบนฝั่ง4เท่า
อืม
แต่ทำไมเขาถึงยอมจ่ายครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีตรงนี้เมื่อก่อนเขาต้องกลับไปปั่นดีน้ำมันด้วยดีเซลอะไรเงี้ยครับซึ่งต้นทุนอาจจะ15บาท20บาท30บาท แล้วก็บวกกับค่าแรงค่าอะไรต่างๆครับเพราะฉะนั้นจาก let's say 20บาทมาเหลือ17บาทเนี่ยก็ดีละนะครับแต่ว่าต่อไปนี้ ตัว microgrid เนี่ยมันทำให้เขาได้ใช้ไฟ24ชั่วโมงด้วย
อืม
คราวนี้ปลดล็อกเลยครับมีตู้เย็นมาได้นะครับมีทีวีนะครับแล้วก็ การเรียนการสอนนะครับของเด็กนักเรียนได้สามารถเรียนหนังสือได้ชั่วโมงเนี่ยกว้างขึ้นนะครับเมื่อก่อนอาจจะต้องเรียนได้แค่ช่วงกลางวันอันนี้ก็สามารถมาอ่านหนังสือตอนกลางคืนใช้ชีวิตกลางคืนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
จากเรื่องพลังงานอย่างเดียวเนี่ยมันก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกต่อชุมชนที่มากขึ้น
ค่ะ ในอนาคตคุณกาวมองเอาไว้ว่าจะทำโครงการนี้ต่อไปยังไงในอนาคตบ้างคะ
ตัว Recharge เนี่ยจริงๆไม่ได้เกิดจากกระบวนการที่แบบเป็นการวางแผนแบบ ธุรกิจทั่วไปเลยครับคือไม่ได้แบบว่าวางแผนว่าเอ้ย3ปีทำอะไร5ปีทำอะไร10ปีทำอะไรจริงๆมันเกิดไปด้วยความเรียกว่าธรรมชาติมากๆคือเกิดจากการที่ผมมาอยากทำโปรเจกต์ Koh Jik พอเราเริ่มทำจริงๆแล้วเนี่ยเราช่วยชุมชนเนี่ยเขาเขียนขอทุนจากสถานทูตออสเตรเลียอย่างยกตัวอย่างครับ แล้ว เขาเนี่ยต้องการให้มันมีหน่วยงานรองรับ ไม่ใช่ว่าขอในนามทนายขอในนามเพื่อนเพื่อนอีก 11 คนมันไม่ได้ครับ ผมก็เลยไปจดเป็นบริษัท Recharge ขึ้นมา เพื่อที่จะมาดำเนินการ เรียกว่าช่วยเหลือในการเขียน proposal ตรงนี้ให้กับชุมชน เราตอนนั้นเราจะไปทำตัว smart meter นะครับ เปลี่ยนมิเตอร์เนี่ยที่เป็นมิเตอร์จานหมุนที่บ้านผมก็ใช้จานหมุนบ้านคุณส้มก็อาจจะใช้มิเตอร์จานหมุนพวกนี้ให้เปลี่ยนเป็น digital meter ที่มัน smart ขึ้น ให้มีระบบเติมเงินเข้ามาเนี่ยอันนี้คือเป้าหมายที่ผมอยากจะทำก็ Recharge แค่นี้เองครับ เริ่มจากว่าเราต้องการจะมี entity หนึ่งหรือมีนิติบุคคลอันหนึ่งที่เอาไปเขียนขอทุนของสถานทูตออสเตรเลียมา อันนั้นคือจุดเริ่มต้นไม่ได้แบบวางแผนว่าเอ้ยแล้ว5ปี Recharge จะไปทำอะไร แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการพัฒนาแบบออร์แกนิกครับ พอทำเกาะจิกได้ทุนตรงนั้นมาปุ๊บ ทุนนั้นถูกเอาไปเปลี่ยนมิเตอร์ที่เกาะจิกแล้ว แล้วก็ Recharge ก็เริ่มที่จะไปคุยกับ investor หรือผู้ลงทุนว่าชักชวนมาลงเกาะจิกบอกว่าเนี่ยเกาะจิกเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าเกิดคุณเอาเงินมาลงทุนปรับปรุงระบบให้เกาะจิก ก็จะมี cash flow มีรายได้ประมาณนี้ เราก็เลยกลายเป็นนักพัฒนาโครงการ หรือเป็นบริษัทที่เริ่มลงมาพัฒนาโครงการไปโดยปริยาย แล้วพอทำเกาะจิกเสร็จปุ๊บก็มีเกาะอื่นๆ อย่างบุหลอนนอนบุหลอนเลเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรดาร์พอดี เราก็เลยได้ไปทำเกาะอื่น เพราะฉะนั้นถ้าถามผมตอนนี้ผมก็ อาจจะตอบได้ยากว่าณวันนั้นที่เราเริ่มกับวันนี้เนี่ย คนละเรื่องเลยครับ เพราะว่าเราเริ่มโดยที่เรามองว่าเออเราทำเกาะจิกจบเราก็พอแล้ว แต่ทุกวันนี้เรามี 3 เกาะแล้ว ถ้าถามผมว่าอีกต่อไปอีก 5 ปีจะเป็นยังไง ผมก็คงตอบคุณส้มไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ากระบวนการของ Recharge มันค่อนข้างออร์แกนิก ไหลไปตาม flow จริง ๆ ว่าโอเค มีพื้นที่ตรงนี้พร้อมเราทำ solution อาจจะไม่ใช่ เหมือนที่วันนี้เราคุยกันเลย ทุกวันนี้เราทำพลังงานทดแทนจากโซลาร์ต่อไปอาจจะเป็นพลังงานทดแทนอื่น ๆ อาจจะมีการแก้ไขปัญหาอื่น ๆ อย่างเช่นไบโอแก๊สนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่จะต่อยอดไปในอนาคตครับ คือไม่ใช่ว่าเราไม่มีแผนเลยนะครับ เราก็จะมีแผนอย่างเราจะทำเกาะจิกเราก็ต้องวางไทม์ไลน์วางทุกอย่างของแต่ละโครงการ แต่ตัว direction ของ Recharge โดยรวมเนี่ยเราจะไม่ได้วางไว้ ซึ่งผมเลยบอกว่านี่คือความเป็นออร์แกนิกหรือการเติบโตแบบธรรมชาติ มีอะไรเข้ามาเราก็ react ได้ไปตามสิ่งที่เข้ามา เพราะฉะนั้นผมว่าความสำคัญคือความยืดหยุ่นตรงนี้ครับว่า เรามีแผนแบบในแต่ละโครงการ แต่ว่าแผนโดยรวมของเราเนี่ยเรา ปรับเปลี่ยนนะครับยืดหยุ่นไปตามพื้นที่ชุมชนที่เข้ามา อย่างเทคโนโลยีที่ผมใช้ที่เกาะจิกนะครับเป็นระบบแบบรวมศูนย์ คือมีโซล่าตั้งอยู่รวมกันเหมือนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อันนึง แต่สำหรับ ถ้าเทียบกับสเกลประเทศคงเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นบุหลนดอนเนี่ยผมเลือกใช้ที่จะเป็น solar home นะครับก็คือบ้านใครบ้านมัน1แผง1ระบบเนี่ยมี 1 แผง 1 แบตเตอรี่ มีหลอดไฟมีทีวีมีพัดลมของแต่ละบ้าน ซึ่งทั้งหมดเทคโนโลยีตรงนี้เกิดจากเนี่ยครับความยืดหยุ่น ว่าไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับว่าเอ้ยต้องไปทำ microgrid เหมือนเกาะจิกสิ อันนี้เรามองว่าเอ้ยเขาไม่พร้อมที่จะไปเป็น microgrid เนื่องด้วยว่าเอ้ยเขาเป็นพื้นที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่สามารถปักเสาพาดสายทำสายไฟทำสายส่งแบบใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ได้ ผมมองว่าไอ้เรื่องของการ organic growth เนี่ยเรา key สำคัญคือความยืดหยุ่นที่จะปรับตัวไปตามสภาพที่เข้ามาครับ แล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้ผมมองว่าผมอาจจะยังตอบไม่ได้นะว่าเอ้ยปีหน้าจะกี่เกาะ หลายๆคนถามว่าปีหน้าไปเกาะไหนบ้างบางทีผมบอกว่าก็ดูความพร้อมของชุมชนก่อน มีหลายเกาะครับที่หรือมีหลายพื้นที่ที่เข้ามาแล้วก็หลายรูปแบบบางที่มีของเดิมอยู่แล้วด้วย มี solar home เดิมอยู่แล้ว เราจะเข้าไปส่งเสริมยังไง ไปต่อยอดยังไง ไปรวมกลุ่มเขายังไง อันเนี้ยมันก็เป็นโจทย์ที่แตกต่างไปละ บางเกาะอาจจะไม่ต้องใช้ฮาร์ดแวร์เลยก็ได้ เป็นเรื่องกระบวนการให้ความรู้แล้วก็จัดตั้งกลุ่ม การบริหารจัดการเอา management เข้าไปใส่ให้เขาอย่างเดียว ก็เป็นได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมีฮาร์ดแวร์เพิ่มเติม เพราะเขามีอยู่แล้ว มีโซล่าร์มีอะไรอยู่แล้ว
สำหรับคนที่เขาอยากจะทำธุรกิจทางด้านพลังงานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์คุณกาวมีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่เขาอยากทำธุรกิจตรงนี้บ้างคะให้ประสบความสำเร็จด้วยนะ
ก็ถ้าทำในเชิงธุรกิจกับโซล่าเนี่ยผมว่ามันมีหลายมุมอย่างที่เราคุยกันแล้วมีหลาย
ธุรกิจ ค่ะ
business model ใช่ไหมครับเป็นผู้ติดตั้งก็ได้เป็นผู้ลงทุนก็ได้
ค่ะ
หรือเป็นผู้นักพัฒนาโครงการเหมือนที่ผมทำแต่ถ้ามองในมุมของนักพัฒนาโครงการเหมือนที่ผมทำเนี่ยคือผมมองว่าปัจจัยหลักคือการที่จะหา
อืม
pain point หรือหาตัวปัญหาของอย่างผมคือเป็นพื้นที่คือชุมชน ปัญหาของชุมชนหรือก็คือลูกค้าครับปัญหาของลูกค้าคืออะไรแล้วไอ้ solution ของเราเนี่ยมันมาตอบโจทย์เขาได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่มีวิธีเดียวหรือไม่มีฮาร์ดแวร์รูปแบบเดียวที่มาตอบโจทย์ได้นะครับผมว่ามันก็ยังมีตลาดหรือมี solution อีกมากมายที่มันจะสามารถ นำมาประยุกต์ใช้ อย่างผมเนี่ยเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตอะไรเลย แต่เราเป็นผู้ประยุกต์ใช้เราก็ไปหาแสวงหา
อืม
product ในตลาดที่มันเหมาะสมกับลูกค้าคนนั้น ตอบโจทย์คนนั้นได้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในช่องทางคือหนึ่งมองหาก่อนว่าความต้องการของลูกค้าหรือปัญหาของลูกค้าคืออะไรแล้วเราตอบโจทย์ด้วยเทคโนโลยีอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็อาจจะ2คือว่าข้อแตกต่างที่ของธุรกิจที่เราทำครับมันอยู่ตรงไหน อย่างของ Recharge ผมก็จะบอกว่ามันคือกระบวนการ
อืม
ที่แตกต่าง เราไม่ได้มี Product เราไม่ได้มี Service แต่เราพยายามที่จะนำเสนอกระบวนการว่าผมต้องลงไปชุมชน 6 ครั้ง 10 ครั้งนะครับ อย่างเกาะจิกเนี่ยผมว่าถ้านับจริงๆ ตั้งแต่ปี 2016 ผมน่าจะลงมาแล้วประมาณ 20 ครั้งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรียกว่าตอนนี้ไปเกาะจิกก็เหมือนไปบ้านหลังที่ 2 แล้วครับ ก็คือเป็นชุมชนที่เราคุ้นเคยกันแล้ว
ค่ะ คุ้นเคย ค่ะ
ซึ่งนี้ก็เป็นสไตล์การพัฒนาแบบหนึ่งที่ทำให้ มัน replace ยากหรือมาทดแทนยาก ถ้าแต่ผมก็สนับสนุนให้คนทำในพัฒนาโครงการในเชิงนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้ความยั่งยืนมากกว่า
อืม
นะครับเพราะสุดท้ายเนี่ย ผู้ให้บริการหรือ คนติดโซล่าเนี่ยบางทีอาจจะติดไปแล้วแล้วระบบเขาใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเราทำให้ตัวชุมชนเองเป็นเจ้าของระบบเนี่ย มันทำให้เกิดกลไกภายในตัวของเขาเองว่าสมมติถ้าเกิดเขาไม่ดูแลระบบครับเขาไม่มีไฟฟ้าใช้อะคุณผู้ชม
ค่ะ
เหมือนถ้าสมมติบ้านเราเราผลิตพลังงานด้วยตัวเองนะครับ
อืม
เรามีโซล่าของตัวเองมีแบตเตอรี่ของตัวเองแล้ว แผงหมดหรือแบตเสีย แล้วเราไม่แก้ไขเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาอยู่ในโหมดหรือ mindset นี้เมื่อไหร่เนี่ยชุมชนเขาจะดูแลระบบอย่างดีเลยเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดระบบนั้นเป็นอะไรไปเขาดูแลไม่ดีก็เขานั่นแหละที่ได้รับผลกระทบ
สุดท้ายเลยขอเคล็ดลับความสำเร็จของคุณกาวหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ ผมก็ไม่รู้จะเอามุมไหนบอกคุณส้มนะเพราะผมว่ามันเป็นเรื่องของโครงสร้างโดยรวมเพราะว่า
ค่ะ อืม
ตัว Recharge เองเนี่ยจริงๆที่ผมบอกเป็นกระบวนการเนี่ย มันไม่ใช่แค่ผมทำคนเดียวด้วยไงครับ ถ้าเป็นผมตัวคนเดียวผมก็บอกเลยว่าเกาะพวกนี้ก็ไม่สำเร็จหรอกครับทำคนเดียวทำไม่ได้
ค่ะ อืม
นะครับ
ต้องเป็นความร่วมมือร่วมใจกันหลายๆภาคส่วน
ใช่ใช่อย่างตัวผมเองเนี่ยเวลาเราลงชุมชนเนี่ยหนึ่งคู่ลูกค้าเราหรือถ้าพูดในบริบทของผมคือพื้นที่ของผมคือชุมชนเนี่ยชุมชนต้องมาเห็นด้วยกับเราก่อนนะครับเราต้องทำให้ชุมชนเห็นด้วยแล้ว
ค่ะ
stakeholder อื่นๆอีกอย่างตัวผมเองเนี่ยเวลาเราลงพื้นที่เราก็จะไปพร้อมกับหน่วยงานของกระทรวงพลังงานหรือหน่วยงานที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคคือไม่ใช่ตัวผมคนเดียวที่ลงไปแล้วจะทำจบได้ด้วยตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะดึงเครือข่ายพันธมิตรเนี่ยให้เขาช่วยเราใน
ค่ะ
แง่ของการนำเสนอบางอย่างตัวผมเองก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าหน่วยงานอื่นๆครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งในเรื่องของคำว่าเครือข่ายครับ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถทำงานในเรื่องของภาคเครือข่ายได้แล้วมีกระบวนการที่ชัดเจนกระบวนการที่ดีเนี่ยผมว่าอันนี้คือเคล็ดลับและว่ากระบวนการ
ค่ะ
Recharge เนี่ยมันคืออยู่ตรงนี้ครับ
งั้นส้มพูดได้ไหมคะว่าเคล็ดลับความสำเร็จก็คือการที่เราจะต้องมีพันธมิตรและก็มีเครือข่ายที่ดีในการทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
และนี่ก็คือคุณกาวนะคะคุณธนัยโพธิสัตว์จากบริษัท Recharge Energy จำกัดวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะ